พลพรรควัยโจยุคนี้แม้อยากรักเกือบร้อย ต้องปลอดภัยหายห่วงด้วยทำให้มีการพกการใช้ถุงยางอนามัยมากขึ้น เพราะสามารถป้องกันทั้งการติดโรค ติดลูก และไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ท้องไม่รับ จนภาระหนักตกอยู่กับฝ่ายหญิง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอีกไม่น้อยที่ป้องกันแบบวัวหายล้อมคอก ทานยาคุมฉุกเฉินหลังร่วมเพศ ซึ่งลดอัตราการตั้งครรภ์ได้ 85% เท่านั้น ยังเหลือความเสี่ยงอีก 15% ที่จะตั้งครรภ์ได้ และส่วนใหญ่ก็เป็นการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติ จนอาจถึงขั้นตัดปีกมดลูกทิ้ง ยิ่งทำให้โอกาสมีลูกยากมากขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นหากยังไม่พร้อมต้องล้อมคอกก่อนวัวหายนะครับ
This close to you, my dear. Tell me what it means.
I can feel your sweet caress.